เมื่อวานเราล้างเบรกฮอนด้าเวฟไปแล้ว ได้ผลดีมากเลย วันนี้เราก็เลยจะมาล้างเบรกยามาฮ่าเฟส ให้เบรกมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ดูว่ามันฝืดขนาดไหน โอ้ สปริง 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 นี่ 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 เราจะมาทำการหยอดน้ำมันเข้าไป แต่ว่า เอ๊ะ เบรกตัวนี้คือบ่ฝืดวะ ลื่นๆ อยู่ แต่ว่าลื่นขนาดไหนเราก็จะสีดเข้าไป สีดเข้าไป เพื่อความลื่นที่มากขึ้น รถคันนี้ 22 ปีแล้วนะ จะบอกให้ แต่ว่าไม่เคยเปลี่ยนผ้าเบรกเลย กำลังมาเปลี่ยนเมื่อ 3 วันก่อนนี้ แต่ว่าผ้าเบรกไม่หมด เพียงแค่ว่าเปลี่ยนเฉยๆ อุ้ย ลื่นแฮง อุด โอ้ย ลื่น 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 ลื่นยังไงก็ต้องหยอดน้ำมันหล่อลื่นลงไป น้ำมันเครื่องหล่อลื่น ฮึบ ไว้ หลายโพดแล้ว หลายโพดแล้ว จะเบรกไม่อยู่แล้ว อุ้ย คือลื่นแท้วะ ลื่นอย่างแรง ใส่เข้าไป 15 ปีแล้วรถคันนี้ โอ้ 22 ปีไหม รถคันนี้ซื้อปี 445 ได้ผล ไม่ต้องล้างหรอก ส่ำนี้ก็พอแล้ว ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม ยามาฮ่าเฟส ข้อดีคือเบรกทนมาก ข้อเสียคือเบาะนั่งมีเหลี่ยมคมด้านข้าง ทำให้เสียจังหวะในการเข้าโค้ง นี่เรียบร้อย เบรกยามาฮ่าสปริงใหญ่